สวัสดีครับผมต้อนรับคุณผู้ชมครับเข้าสู่รายการ GP Channel ครับมื้อนี้อยู่ ไฮมันนะครับสำปะหลังนะครับอยู่กับมันไฮนานะครับผม อยู่กับมันไฮนาครับนี่ครับเบิ้งครับ นี่ครับตอนนี้ครับอยู่ ไฮมันนะครับที่ปลูกอยู่น้ำไฮนานะครับพี่น้องครับมาเบิ้งหัวมันครับ นะครับหัวมันก็ถือว่าใหญ่พอสมควรอยู่ครับนี่ครับแขนครับ นี่ครับ ก็คือเป็นมันระยะสั้นนะครับมันไฮนามันระยะสั้นนะครับมัน อายุบ่หลายเดือนนะครับผมมันอายุบ่หลายเดือนครับแต่ว่าปลูกน้ำไฮนาครับ พี่น้องผู้ที่มีดินนะครับผมอยู่น้ำหัวไฮปลายนาก็สามารถที่จะนะครับปลูกได้นะครับผมสายพันธุ์กับสายพันธุ์ อีแดงนะครับผมอีแดงรสงอนะครับ ปลูกน้ำไฮนาครับมันระยะสั้น ปลูกบ่โดนครับปลูกบ่โดนนะครับปลูกได้บ่โดนนะครับ บ่ถึง9 เดือนครับประมาณ6 7 เดือน8 เดือนนี่แหละครับประมาณ8 เดือนครับสูงสุดเพราะว่าเข้าสู่ในช่วงของระยะ นะครับเก็บเกี่ยวผลผลิตแล้วนะครับผมเพราะว่าเฮาได้เร่ง นะครับในส่วนของ ฮอร์โมนทางใบนะครับฉีดพ่นเอาเนาะนะครับพ่นครับอีกกองหนึ่งครับ เป็นมันไหนาครับเป็นมันไหนานะครับตอนนี้ก็ราคาก็อู้นะครับตกต่ำแห้งนะครับราคาแย่แห้งนะครับตอนนี้กิโลละ1 บาท 25 สตางค์นะครับ1 บาท 25 สตางค์นะครับ กะ ดีแต่ว่าได้ลดต้นทุนนะครับลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตนะครับในเรื่องของการ เฮาแทบจะบ่ได้ใส่ปุ๋ยนะครับเฮาได้ใส่ ตัวที่มาฉีดนะครับเป็นฮอร์โมนทางใบนะครับฉีดฮอร์โมนทางใบเนาะนะครับในช่วงของ การดูแลนะครับการดูแลต้นมันสำปะหลังนะครับในการฉีดนะครับในการฉีดฮอร์โมนนะครับผล นะครับกำลังเอาขึ้นรถนะครับกำลังเอาขึ้นรถนะครับ บรรยากาศก็ เป็นมันไฮนาครับพี่น้อง นะครับเป็นมันไฮนา นะครับ นี่ ครับบรรยากาศอยู่กับไฮนา นี่ครับ ก็จะประมาณนั้นนะครับนี่นะครับมาเบิ่งหัวมันครับนี่มันปลูกน้ำไฮนานะครับใส่ผลิตภัณฑ์โฟที่นะครับ สำหรับพี่น้องผู้ที่สนใจเนาะนะครับนี่ครับ สนใจ นะครับโฟที่นะครับ1ซองเพียง600 บาทนะครับ3ซองเพียง 1,500 บาทนะครับ1กล่องเพียง 4,500 บาทแถมฟรีเสื้อ1ตัวกันไปเลยนะครับสำหรับพี่น้องผู้ที่สนใจ นะครับโทรเข้ามาสอบถามรายละเอียดได้เนาะ นะครับ โฟที่นี่ก็คือเป็นตัวช่วยในส่วนของการเร่งนะครับการเจริญเติบโตของพืชนะครับเพราะว่าจะเป็นหัวมันสำปะหลังลำต้นใบนะครับเร่งทุกส่วนนะฮะของ ต้นมันสำปะหลังนะครับเพื่อให้เกิดการเจริญเติบโตนะครับของต้นมันสำปะหลังเนาะนะครับเอา นะครับสำหรับพี่น้องผู้ที่สนใจครับโทรเข้ามาสอบถามรายละเอียดได้ครับ097นะครับ025 0279นะครับ0970250279นะครับ GP Channel นะครับ สำหรับคลิปนี้เอาไว้เพียงส่ำนี้สักก่อนเนาะนะครับพบกันในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ